เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลาย จะได้ยินได้ฟัง ปกิณกธรรม ธรรมเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้อง กับตัวเรา เพราะนั้นการอาศัย การเป็นอยู่ การใช้ชีวิต ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง คือการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ปัจจุบันนี้ การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม มันเป็นหน้าที่ มันเป็นเรื่องจำเป็น สำหรับ ตัวเรา เพราะคนที่เป็นทุกข์ ลำบากกายลำบากใจก็คือเรา คนที่จะ พ้นจากทุกข์คือความสบายกายสบายใจก็คือเรา เราต้องมาทำความรู้สึก เข้าใจกับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น เมื่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมมาแต่เหตุ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ เรื่องทุกข์ สาเหตุของการเกิดทุกข์ ดับทุกข์แล้วก็หนทางแห่งการดับทุกข์ นี่ความจริง เขาเรียกว่าที่มันเป็นทุกข์ เพราะอะไร บางคนเป็นทุกข์ เพราะไม่มีเงิน บางคนเป็นทุกข์เพราะไม่มีเพื่อน บางคนเป็นทุกข์เพราะไม่มีคนเข้าใจ ทุกข์ร้อยแปดพันเก้านานาประการนั้น มันเกิดขึ้นกับเรา เพราะเหตุใด เหตุอันว่าเรา เป็นจุดศูนย์กลางของความทุกข์ เป็นศูนย์รวมของความทุกข์ ทุกชนิด ทุกประเภท ทุกอารมณ์ ทุกอย่างทุกมิติ จึงมารวมที่เรา เราจึงต้องเป็นผู้ รับผล ของทุกข์ทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้น กับเรา พระบรมศาสดาท่านจึงให้เราโอปนยิโกน้อมเข้ามาดู ให้มันชัดๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเรานั้นมันมีมูลเหตุ มีสาเหตุ มาจากอะไร กายกรรม การกระทำทางกายเราเรากระทำอย่างไรจึงเป็นทุกข์ พฤติกรรมของเรา การกระทำของเรา เป็นสมุทัยเป็นเหตุอย่างไรให้เกิดทุกข์ วจีกรรมของเราเราพูดอย่างไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มโนกรรมของเรา เราคิดอย่างไร จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะนั้นเมื่อเราน้อมเข้าไป ดู พฤติกรรม ที่เกิดทุกข์กับเรา ด้วยกายกรรมเราทำอย่างไร วจีกรรม เราพูดอย่างไร มโนกรรมเราคิดอย่างไร ถ้าเราคิด ไม่ออก มันก็จะเป็นบ่วงบาป เขาเรียกว่าเป็น สัญลักษณ์บ่วงบาป หรือบ่วงบาทบ่วงนาคบาทก็แล้วแต่จะเรียกนะ มันก็จะสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราพูด มันก็จะย้อนมากินตัวเองจนตายเห็นไหมงูที่กินหางตัวเองนะ หิวจนตาลาย จึงมากินหางตัวเอง มากิน <coughs> ญาติตัวเองมากินเพื่อนตัวเอง มากินทุกอย่าง ที่ คิดว่า จะให้ตัวเองอิ่ม มันก็เลยกินเข้าไปกินเข้าไปพอสุดท้าย มันก็ กลืนก็ไม่ได้คายก็ไม่ออก เลยเกิด ความทุกข์จนตายคือบ่วงนาคบาศนั่นแหละ คำพูดการกระทำคำที่พูดแนวที่คิด ที่เป็นมูลเหตุเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เกิดความทุกข์เป็นวัฏสงสาร วนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นก็เพราะว่า ความคิด ที่เห็นแก่ตัว มันจึงพาตัวเอง ทำ <coughs> ไม่กลัววิบากกรรม ไม่กลัว สิ่งที่ทำมันจะย้อนกลับมาหาตัวเอง แต่พอมันย้อนกลับมาหาตัวเองมันก็ เป็นผลที่ต้องได้รับ เป็นผลที่ได้ก่อได้ทำ เขาเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่มันก่อให้เกิดกรรม ที่มีผล สืบเนื่องต่อๆกันมา ไม่ว่าจะเป็นภพหนึ่งชาติใดไม่ว่าจะเป็นขณะหนึ่งขณะใด ทำเมื่อไหร่ ผลออกเมื่อไหร่ มันก็จะออกตามเหตุตามปัจจัยของมัน พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประทีปเป็นแสงสว่าง ท่านจึง ออกจาก ตำแหน่ง ที่ทรงเกียรติออกจากตำแหน่งอันสูงสุด ในบรรดาตำแหน่งทั้งหลายที่มีอยู่ในยุคนั้นคือ การที่จะได้ขึ้นเป็นจอมจักรพรรดินั้น มันจะต้องแย่งชิงกัน มันก็จะต้อง <coughs> ทำทุกสิ่งทุกอย่าง จะถูกหรือผิดศีลธรรมก็ตาม เพื่อได้มาซึ่งอำนาจ พระองค์ก็สละตำแหน่งนั้นออกมา ประเทศสลาดคงคลังทั้งหลายทั้งปวง เครื่องบรรณาการทั้งหลายทั้งปวง อยู่กินสุขสบายเสวยสุขสบายแต่พระองค์ก็ออกมา กามคุณเขาคัดสรร สตรี ไปให้บำรุงบำเรอกามนั้น ที่ปราสาทละ 1,500 คน3 ปราสาทก็ 4,500 คน เพื่อบำรุงบำเรอ ความสุขในโลก ถือว่าที่สุดที่สุดแต่พระองค์ ก็ไม่เห็น สิ่งเหล่านั้น มี ความจำเป็นกับพระองค์ พระองค์เห็นสิ่งเหล่านั้นต้องเกิดแก่เจ็บตายเห็นสิ่งเหล่านั้นไม่จีรังยั่งยืนเห็นสิ่งเหล่านั้น เป็นพยับแดด พระองค์จึงออกผนวด พอออกผนวดแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้หนทางอันประเสริฐ เห็น ด้วยปัญญา ปัญญาอุทปาทิเห็นด้วยปัญญา แล้วก็เข้าถึงปัญหา ที่มันเกิดขึ้น ที่จิตที่ใจของพระองค์ พระองค์จึงได้ตรัส ว่ามโนบุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จแล้วแต่ใจ จะทุกข์จะสุขมันก็เกิดขึ้นที่ใจ พระองค์จึงน้อมเข้ามาแก้ปัญหาที่พระหฤทัยของพระองค์ จึงได้เห็นว่า ธรรมะ อยู่ที่ใจใช่ที่ตัว ต้องใช้หัวเรียนธรรมอยู่ร่ำไป ทรมานตัวหาธรรมหวังตัวได้ เกือบตัวตายไม่ได้ทำเพราะลืมใจ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่เรายังเป็นบุคคล ผู้จงแล่นไปในวัฏสงสาร อยู่ ก็ให้เรามีสติสัมปชัญญะ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ต้อง ให้เห็นตัวแก่ ถ้าเห็นแก่ตัวมันจะทำบาปมหาศาล ถ้าเห็นตัวแก่ มันก็จะลดความบาปลงได้บ้าง อย่ามัวเมาลุ่มหลง ในตัวตนอัตภาพร่างกาย จนสร้างบาปสร้างกรรม ครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำๆซากๆด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมของเรา อันเป็นเหตุ เป็นสมุทัย ก่อให้เกิดทุกข์ พบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่าเพราะความเห็นแก่ตัวของเรา ความเห็นแก่ตัวของเราจึง อาศัยสติปัญญาความโง่เขลาความลุ่มหลงของเราเองคิดว่าตนเองฉลาด ตนเองเก่งก็เอารัดเอาเปรียบคนอื่นทุกรูปแบบ เอารัดเอาเปรียบ คนอื่นที่เขา มีความจริงใจด้วยมีความซื่อสัตย์ด้วย เราก็อาศัย ความจริงใจความซื่อสัตย์ของเขา นั่นแหละประทุษร้ายเขาโดยที่เขา ไม่รู้ ไม่เข้าใจ จึงก่อให้เกิดเวร ก่อให้เกิดเครื่องจองจำ ก่อให้เกิด ทุกข์ที่ทนได้ยาก เกิดความ ประทุษร้ายกันทางจิตวิญญาณ เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดความไม่ไว้วางใจ เพราะพฤติกรรม ที่เราทำซ้ำๆซากๆด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ก่อเวรสร้างกรรม ให้กับญาติ ให้กับเพื่อน ให้กับคนสนิทแม้กับตัวเอง มันจึงเป็นการประทุษร้ายตัวเองที่เราไม่เข้าใจเพราะการคิด แนวคิดที่ว่าตนเองฉลาดเห็นแก่ตัว ก็เลยเป็นมูลเหตุแห่งการสร้างกรรม ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมายาสาไถ ทุกรูปแบบ ทุกมิติ ที่ชีวิต เมื่อเรากล้าประทุษร้ายคุณธรรม ศีลธรรมจริยธรรมของตัวเอง เราก็ เป็นบุคคล ที่สร้างเหตุปัจจัยให้ทุกข์ โดยกายกรรมเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดทุกข์ ด้วย วจีกรรม สร้างเหตุให้เกิดทุกข์ด้วยมโนกรรม จึงเกิดไฟกองใหญ่สุมอกสุมใจ เหมือนสัตว์ทั้งหลาย พอสร้างไปที่สุด พอสร้างไปที่สุดทุกข์มากๆหาทางออกไม่ได้ ที่สุด ไม่ฆ่าคนอื่นตาย ก็ฆ่าคนอื่น ไม่ฆ่าคนอื่นก็ฆ่าตัวตาย คิดว่าการตายนั้นคือการหนีปัญหา คิดได้แค่นั้น แต่พอถึงเวลาตายจริงๆวิญญาณต้องไปรับวิบากจากการกระทำของตนอีก 108,009 เท่า ก็เลยต้องทุกข์แล้วทุกข์อีกซ้ำๆซากๆอาภัพแล้วอาภัพอีก ในวิถีชีวิตและจิตวิญญาณที่ความเห็นแก่ตัวพระบรมศาสดาจึงให้เรา ฝึกสมาหิโตฝึกความน้อมระลึกเข้าไปให้เกิดจาคานุสติ คือสลัดจาคะอารมณ์ที่เห็นแก่ตัว อารมณ์ที่คิด เอารัดเอาเปรียบคนอื่น อารมณ์ที่ สะสม ความเห็นผิด อันเป็นเหตุให้เกิดผิดซ้ำๆซากๆครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ไม่ นำตัวเองเข้าไปสู่ อาญากรรม อาญากรรมก็คือ เป็นเวร เป็นภัย ทางการกระทำของเราก็เรียกว่าอาญากรรม อาญาลักก็คือคนที่ตกอยู่ในห่วงตกแห่งความเป็นทาสของความรัก อาญาแผ่นดิน ก็ถูก จองจำถูกอาญาแผ่นดิน ก็เลยเป็นอิสระอาญาลักจิตก็เป็นอิสระอาญากรรมการกระทำก็ไม่เป็นอิสระ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็เกิดมาจาก แนวที่คิดคำที่พูดการกระทำของเราทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้มีบุญมีบารมีก็ให้เราตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจของเราเพื่อปฏิรูปังคือปฏิรูปตัวเองโอปายิกังน้อมเข้าไปให้รู้ให้เห็น เพื่อยังสติปัญญา ยัง ความ รู้ความเข้าใจ ที่จะ ถอดถอนลูกศรคือความทุกข์ ที่ทิ่มแทงจิตใจของเราอยู่ด้วยอัสมิมานะความเห็นแก่ตัวก็ดี ด้วยความมัวเมาลุ่มหลงใดๆก็ตาม มัน เจ็บเรื่องอะไร ให้เราไปแก้ไขที่ตัวเรา เห็นลูกขี้เหร่เราจะไปโทษลูกขี้เหร่ ทำไมเราไม่โทษตาเรา เห็นลูกสวยทำไมเราไปหลงว่าลูกสวยทำไมเราไม่โทษที่ตาเราที่ใจเรา เพราะนั้นปัญหาทุกชนิด ชีวิตที่เสพอยู่ ก็อาศัยความมัวเมาลุ่มหลงความเห็นผิดของเราเองนั่นแหละ ที่จะนำพาสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไปทิ่มแทงเขาพูดไม่ถูกหูเขาทำไม่ถูกตา เขาทำกลิ่นไม่เป็นที่ปรารถนาแต่ความจริงแล้วโลกนี้มันมีทุกชนิด มันมีทุกมิติอยู่ที่ว่าเรานั้นจะ ใช้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ให้เกิดสัพพะทั้งปวง เกิดสติเกิดปัญญาได้อย่างไร เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างไรเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเพราะ การเราอยู่ในสังคม แห่ง ยุคแห่งการดิ้นรนเอารัดเอาเปรียบกันทุกมิติ ไม่ว่าเครื่องดองเครื่องมึนเมาทั้งหลายถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ ไม่ได้ทำจิตทำใจการ action การแสดงออกต่างๆมันก็ ต่างคน ต่าง อยู่ต่างคนต่าง ไม่เข้าใจต่างคนก็ต่างทุกข์ต่างคนก็ต่างดิ้นรนเอาตัวรอดมันจึงเป็นยุค ที่น่าสงสาร แต่ไม่รู้จะสงสารได้อย่างไร ในเมื่อตัวของเราเองก็เอาตัวไม่รอด เราจะช่วยคนอื่นอย่างไร เมื่อคนอื่น ก็เป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์ต่างคนต่างอยู่ในปัญหาเดียวกัน ไม่รู้มันจะช่วยกันอย่างไรคือต่างคนก็ต่างเป็นหนี้ต่างคนก็ ต่างไม่มีกำลัง ไม่รู้จะช่วยใครต่างคนก็ต่าง หมดเรี่ยวหมดแรง ในการเป็นอยู่ จะมีกำลังที่ไหน เหมือน ขอทานไปเจอขอทาน ไม่รู้จะช่วยกันอย่างไร ขอทานไปเจอขอทาน ไม่รู้จะช่วยกันอย่างไร คนมีหนี้ไปเจอคนมีหนี้ ไม่รู้จะช่วยกันอย่างไร คนหนึ่งเป็นหนี้กลุ่มหนึ่งเป็นหนี้ ก็ไปขอร้องอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งพอรับทราบก็ว่าโอ้ฉันก็เป็นหนี้เหมือนกันต่างคนก็ต่างเป็นหนี้ไม่รู้จะช่วยกันยังไง เพราะหนี้ทั้งหลายทั้งปวงคือต่างคนต่างสร้าง ต่างคนต่างทำขึ้นมาวิบากต่างๆ ก็เลยจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ เติบโตกันไปเชื่อมกันไป จากคนหนึ่งสู่คนหนึ่งจากหมู่บ้านหนึ่งสู่หมู่บ้านหนึ่งจากอำเภอหนึ่งสู่อำเภอหนึ่งจากจังหวัดสู่ หลายๆจังหวัดจากหลายๆจังหวัดเป็นประเทศจาก ประเทศเป็นหลายๆประเทศมันก็เครือข่ายโยงใยไปทั่วกันหมดพอใช้ทฤษฎีเดียวกัน พอทฤษฎีที่แก้ปัญหาไม่ตกก็คือทฤษฎีที่เห็นแก่ตัว เมื่อเห็นแก่ตัวอยากให้ตัว พ้นจากความสุขสบายก็หาวิธีทางกล อุบายต่างๆ เพื่อจะ นำความสมบูรณ์พูนผลมาสู่ตัวเอง แม้จะอยู่ตั้งอยู่บนความ ลำบากของบุคคลอื่นก็ตามแม้จะตั้งอยู่บนความทุกข์ทรมานของบุคคลอื่นก็ตาม ตั้งอยู่บนซากศพของบุคคลอื่นก็ตาม อยากได้อำนาจยอม ฆ่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเพื่อจะมีอำนาจ อยากจะได้ทรัพย์ก็ยอมปล้นคนอื่น ด้วยกติกาใดๆก็ตามเพื่อตัวเองจะได้ ก็เลยเป็นบ่วงบาปทั้งหลายทั้งปวงย้อนกันไปย้อนกันมาหาที่สิ้นสุดไม่ได้เพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ผู้มีสติปัญญา ต้องมาดูแล กายกรรมของเรา เราจะประพฤติตัวเองอย่างไร ที่จะมีกำลังในการใช้หนี้ ในการหมดหนี้ วจีกรรมของเราพูดอย่างไรที่ก่อให้เกิดภาวะ แห่งการรู้จัก วิธีทางและก็แนวทางที่ทำให้เรา นั้น ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเอง จน สร้างทุกข์ซ้อนทุกข์อีก คำพูดของเรา เราพูดออกไป อาจจะทำให้คนอื่น สบายใจและไม่สบายใจได้เพราะคำพูดนั้นเป็นกลางๆแต่มันมีผลพูดออกไปแล้วมันมีผลแน่นอนเพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย โดยกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานะรพันตเถปทักขิเนก็ให้เราได้ อาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเวียนไปสู่ที่เจริญให้กับจิตกับใจ พยายามเห็นตัวแก่อย่าไปเห็นแก่ตัวเห็นตัวแก่อย่าไปเห็นแก่ตัว เห็นตัวแก่อย่าไปเห็นแก่ตัว เมื่อเราเห็นตัวแก่เราจะรีบขวนขวายในสิ่งที่ควรทำเพราะอายุขัยมันน้อยนัก ไม่เพียงพอต่อความมัวเมาเพลิดเพลินกอบโกยใดๆดอก ถึงสิ่งเราจะกอบโกยมาได้มากมายมหาศาลกินสุขดื่มเสพสบายแค่ไหน สุดท้ายเราต้องละจากโลกนี้ไปจุโทอเปติวิญญาโน นี่ละทั้งละกะลิงกะลังหาประโยชน์ไม่ได้ดังท่อนไม้และท่อนฟืนแล้วก็ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ที่ ได้ฟัง สิ่งที่เคยฟังและไม่เคยฟังขอสติปัญญา การพ้นทุกข์ดับทุกข์ ทางกายทางใจทางวจีด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ